ครับผมนายเงินเอกลาภนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตาตุมครับ ราย
เรียนท่านพลตรีสาธิต เกิดโภค ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบห้า ประธานในพิธีที่เคารพ กระผม นายบุญสวยหลักแหลมกำนันตำบลตาตุม ขออนุญาตรายงาน ดำเนินโครงการสร้างบ้านผู้ยากไร้ชุมชนบ้านตาเมาหมู่สอง ตำบลตาตุม สามีได้เสียชีวิต โรงเรียนระยะทางสิบกิโลเมตรบางวันก็อาศัยเพื่อนบ้านบางวันก็ขาดเรียน หกพันห้าร้อย บาท และชุมชนจะมอบให้กับผู้ยากไร้ สำหรับใช้จ่ายในการครองชีพต่อไป
ถุงยางชีพให้กับผู้ยากไร้นางสุดแสงอุ่น จาก ขอบคุณครับ
ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตาตุม ท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรดง ท่านกำนันตำบลตาตุม หัวหน้าส่วนราชการและท่านผู้มีเกียรติรวมทั้งพี่น้องประชาชนที่รักทุกท่านที่ เห็นความสมัครสมาน สร้างที่พักอาศัยให้กับ ซึ่งถือว่าเป็นบุญกุศลอย่างยิ่ง และผู้มีเกียรติทุกท่าน มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง มีความสุขมีความเจริญ
ร่วมกับชุมชนบ้านตาเมาหมู่ที่สองตำบลตาตุมก็ขอขอบพระคุณ นะเป็นอย่างสูงนะครับนะ น้อยนะจน รางวัลแล้วเสร็จ
ครับจากโรงพยาบาลค่ายนะครับ ครับ ครับ
กับผม
ไม่มีวิตามินมีแต่ยากระเพาะนะครับหมอแจกยากระเพาะให้นะ
ได้ดำเนินการตามกำหนดการพิธีมอบบ้านผู้ยากไร้ให้กับนางสุดแสงอุ่นณบ้านเลขที่แปดสิบหกหมู่ที่สองตำบลตาตุม
ยากระเพาะดื่มได้เลยนะครับจิบเลย เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวหมอให้ยา ให้ยาเคี้ยวด้วยนะครับเรียบร้อยครับกินข้าวไปตรงเวลาครับ ตรงไหนครับ โอเคเราจะสิกกับโวทาเลนหน่อย เดี๋ยวหมอมียาคลายเส้นให้นะครับแล้วก็มียา แก้อักเสบแล้วก็มียานวดให้ด้วยนะครับ
ครับตอนนี้ก็ นะ อยากจะขอเรียนเชิญ
โวทาเลน
ถัดจากโรงเรียนบ้านขนาดมอนเป็น
ดีมาก
ขึ้นมาด้วยนะครับ
น่าชื่นชมมาก ถ้าใครจะมาถ่ายรูปได้มา
สนับสนุนโดย น้ำดื่มสีเหลาทับ ทุกหยดใสใส่ใจเพื่อ